แม่บอกให้เปลี่ยนสายนี้เปลี่ยนหรือยัง
ยังไม่เปลี่ยน
อ้าว มันจะขาดแล้วมันจะระเบิด ไอ้
Jag ska byta.
แล็ปท็อป เวลาชาร์จอะ สายมันขาดไง สายชาร์จอะ แม่บอกให้เปลี่ยน1 ปีผ่านไปแล้วนะหยอง
ครับ
บักเหง่สิลงหัวเด้อ
ยังไง
เราทำฟรีอยู่แล้วที่โรงเรียนน่ะ ตัวเองก็ทำให้มันเรียบร้อย
นี่ทุกคน
ไปโรงเรียน
Ja.
ไม่ได้กินนาน
นานมาก ฟิตเนส outdoor ทุกคน จะเล่นอันไหนก็เล่นเลย ตอนนี้บ่าย 2 โมง เดี๋ยวแม่ขอ ออกกำลังกายนิดนึงนะทุกคน ฝนมันจะตกแล้วอะ เพิ่งจะว่างเนาะ เพิ่งจะเข้าบ้านดู ดูดอกไม้ทุกคน ดอกไม้มันออกมันเร็วนะ ดู <laughs> สวยไหม อันนี้เป็น วอลเลย์บอลชายหาด <laughs> ทุกคน ปรับพื้นที่ใหม่ตรงนี้ แล้วก็ ดูเขาสร้างห้องน้ำ นู่นน่ะ ทุกคน นี่ สร้างห้องน้ำให้ประชาชน นี่ทุกคนเขาเอาดอกไม้มาปลูกอย่างนี้สวยไหม นี่ สวยเนาะมันกำลังบานน่ะ นี่ ชอบจังสีม่วงสีขาวนี่มันเข้ากันดีอ่ะ แล้วก็ นี่จ้ะ สวยเนาะ สวยมากเลย นี่ สวย นี่สร้างห้องน้ำให้ประชาชน ตรงนี้สวยจริงๆ ทุกคนเดี๋ยวใกล้จะได้ดูดอกไม้แล้วนะ ดอก เชอรี่ แต่ตอนนี้ยัง กำลังผลิเลยทุกคน เดี๋ยวจะให้ดู <laughs> เห็นไหมมืดจังฝนจะตกทุกคน ฝนจะตก กลับมาจากโรงเรียนแล้ว
กลับมาจากโรงเรียน
โทรศัพท์เป็นอะไร
มันตายทุกคน
แล้วทำไมตอนกลางคืนไม่ชาร์จแบต
เพราะว่า
เพราะว่าอะไร
แบตมันจะสีขาวใช่ไหมทุกคนแต่ว่าทาสีแดง ต้องชาร์จทุกคนแต่ผมไม่ชาร์จทำให้สีแดง
แล้ว
แล้วก็เมื่อคืนตอนผมไปนอนมันบ่สีแดง แต่ว่าเขาจะติดมา
เวลาเราเดินทางไกลอเล็ก มันจะรอให้สีแดงไม่ได้แล้วติดต่อไม่ได้แล้วบักเงกจะลงหัว
ครับมันตาย
เหลือ 1 ขีด 2 ขีด 3 ขีดก็ต้องชาร์จ
Ja, det var jätteläskigt.
ตัวเองไม่ได้อยู่บ้านตัวเองออกไปข้างนอกแล้วทีนี้ออกไปทั้งวันแล้วจะรู้ไหมโดนตีหัวตรงไหนหรือเปล่าสวีเดนไม่ได้
Men det är annorlunda. แต่ว่าถ้าผมไปนอนแล้วก็แบตมันหา50
อเล็ก
ผมไม่ชาร์จทุกคน
รู้ว่าไอ้ แบบนั้นน่ะดีทำให้แบตไม่เปลืองแต่ตัวเองไม่ได้อยู่บ้าน โอ้ยบักเงกชิลงหัวอเล็กพี่น้องจ๋า
ทุกคน
ถ้า สวีเดนไม่ได้น่าอยู่เหมือนแต่ก่อนนะหยอง สวีเดนน่ะมีแต่ฆาตกรรมนะตอนเนี้ย
รู้
รู้แล้ว โทรศัพท์มันติดต่อไม่ได้เดี๋ยวบักเหงกจิลงหัวเด้อ
ทุกคน
เอาทำอะไร
วันนี้มีทำ ต้ม โครง ปลาสวายทอด
นิน
นิลทอด ปลานิลทอด
ปลาสวายมาจากไหน
นี่ปลานิล
ผักเหน่เลยจ้ะ ใส่อะไรไปมั่งแล้ว
นี่ใส่น้ำกับผงปรุงรส
ใส่น้ำกับผงปรุงรส
ครับ
ใส่เครื่อง
ใส่เครื่องลงไป
แกง
เครื่องแกง
เครื่องสมุนไพร
มี หัวหอมแดง กระเทียม ข่าตะไคร้ แล้วก็ใบมะกรูด
เอาไว้อย่างนั้นก่อนแป๊บหนึ่ง
ครับ
คน จะใส่เห็ดกับมะเขือเทศลง
มะเขือเทศลงไป
ทำร้อนๆให้สดแม่เอ้ย น้ำมะขามเปียกจ้ะ
มะขามเปียก
รอแป๊บนึงทุกคน
Diabetes.
อยากเป็นหรือไง
Man tog det bara efter och typ plus.
ทุกคน เติมน้ำปลา น้ำปลาก็หมดกินทุกคนเอ้ยเหลือแค่นี้เอง
พอดีหนึ่งนาที ก็แม่ก็ใส่หนึ่งนาที ก็ใส่ น้ำตาลนิดหนึ่ง
น้ำตาลตัดนิดนึง ต้มโคล้ง
ก็ใส่พริกทอดลงไป
พริกแห้งทอด
พริกแห้งทอด แล้วก็ขลอกนิดหนึ่ง
ใช่โขลกพอหยาบเขาเรียกว่าโขลกพอหยาบครับอเล็ก
ขลอกเพื่ออย่าให้มันข้างในมันออก
หยาบหยาบ
ขลอกต้องหยาบ
พอหยาบ
กรอบ กรอบหมู
โขลก
โครก
พอ
พอก
หยาบ
หยาบ ก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บ มันก็จะน่ากินแบบนี้
ครับ รออีกนิดนึงให้เห็ดมันสุก นี่ทุกคนก็ตอนนี้ใส่ปลา นิลทอด
ที่เราทอด
ที่เราทอด
เราก็จินตนาการว่ามันเป็นต้มโคล้งนะทุกคน
ต้มโคล้ง
เสร็จแล้วก็ใส่ใบ
แล้วก็ใส่ผักชีลงผมพูดได้มั้ง
ผักชี อ๋อโอเค
ก็ใส่ผักชีลงไป ครับ
วันนี้อาหารอย่างเดียวเลยนะหยอง
ไม่เป็นไร
อาหารอย่างเดียวเลยนะ
ครับก็ใส่น้ำมะนาว ใส่ลงไปดีมากทำแบบนี้ก็แม่ไม่ต้องบีบ แต่แม่บีบแล้ว
นี่จ้ะทุกคน ต้มโครงปลาทอดจ้ะ
ครับ
เสร็จเรียบร้อยอ้าวยังไม่ได้ชิมยังเอ้ย ชิมหน่อย
แม่ชิมได้
ขอเกลือนิดนึงน้ำปลาหมดเนี่ยขอเกลือ นิดเดียว
För att ska
ได้ละ พอแล้วทุกคนยกเสิร์ฟจ้า หยอง
ครับ
ยกเสิร์ฟลูก
ครับ
คนวันนี้แดดดีช่วงบ่ายๆจ้ะทุกคนจ้ะก็ นี่ วันนี้มื้อนี้คืออาหาร มีเมนูเดียวนะ
ไม่เป็นไร
อ่ะ ตักข้าวใครจะตักแกงก็ตัก
Du tar soppa då först och så tar jag ris först.
ใครจะ ตักข้าวก็ตักทุกคน
ที่เอาซุปก่อน
เอาซุปก่อน มันมีปลาที่แม่ มีแต่ เนื้อกับไอ้ที่แม่มีกระดูกด้วย
Yes.
ก็หาเอา เห็ดเยอะ
นี่แมทธิวคอเห็ดครับ เอาปลาให้
คนทักทายกันกินข้าวเล้งจ้ะ
Yes, slapp tomat.
ส่งทัพพีมา
Det var din kille.
ให้เขาตักเอง
Ja.
Va? Jag gör det hela tiden.
Mm.
ตักเองจะได้รู้ว่าเอาเยอะเอาน้อย
Vill du spela? Du vill inte det?
Det är lite mycket skillnad än dig.
Peter skulle spela.
แบบชิ้นก็มีนี่
โอ้ขอบคุณครับ
ที่ไม่มีมันมีก้างแต่ว่ามันก็ยังดีกว่าไอ
อืม
เอาซุปไปโอ้อเล็กไม่เอาเห็ด
Så vad åt du till lunch?
แต่น้ำ
Det är så jävla gott alltså.
Vad åt du till lunch, Alex?
Jag ska laga upp.
เล็กบอกหิวข้าวแม่ทำเร็วๆนะแม่สิเฮ็ดเร็วๆจังใดเนาะ
Eller jag Sopparätter,
อ่ะตักเอา
Åt du dem utan sås?
Nej, ja, de hade faktiskt en god sak.
Får jag säga en sak innan då? Han blåser i som rör. Det finns ingen motstånd. Så ska man och blåsa ut så mycket du kan. Och så ska du fortsätta blåsa bara. <laughs> Du har ingen luft kvar. Och så hon bara, mera, mera!
เอาจะเป่าแล้วก็ไม่มีลม
เอา มันต้องไอ้ฮึบขึ้นแล้วก็เป่าพูดทีเดียว
ครับแมทธิว
ยาวเลย
มันไม่ยาวครับเพราะมันเป็น รอใหญ่
อืม
Ja, sånt ungefär.
ก็เป่า2 วิ ก็มันหมด
มันหมดเลยเหรอ
แล้วก็เขาบอกเป่าอีกอ้าวลมไม่มีจะเป่ายังไง
เออ <laughs> ลม
Ja, och så just att vet du, och du ska blåsa ut Leo Leo. Och så ska du fortsätta när det är tomt. Ska du liksom
ต้องเป่าเร็วๆ
<laughs> helt röd. See the in faces.
คือไอ้ แมทธิวไปไอ้นี่ไงทุกคน <laughs> ที่คุยกันเนี่ยอะไรนะแมทธิวไปตรวจเลือด เพราะว่าเป็นช่วงที่กินเลยกินเลย วัชกุล เป็นช่วงที่ ฤดูใบไม้ผลิแล้วดอกไม้ดอกหญ้า มันผลิแล้วทุกคนเกสรดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแมทธิวจะแพ้ เขาเรียกว่า pollen เนาะทุกคน คือแพ้ดอกหญ้าอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้ววันนี้ต้องไปเช็คไปตรวจเลือดเพราะว่ายาที่หมอให้มา ปีที่แล้วอ่ะมันใช้ไม่ได้ผลทุกคน แล้วแมทธิวเวลาแพ้ดอกเกสรดอกหญ้าอย่างเงี้ย ตาจะบวมน้ำมูกจะไหลจะคันใบหน้าจะคันแบบเนี้ยแล้ว เป็นน้ำมูกอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไปตรวจเลือดใช่ไหมเขียบ
ครับ
แล้วหมอว่ายังไง
Blåsa, kolla lungkapacitet,
เอ่อ
hur
ตรวจ ตรวจ
mycket volym du får in.
ตรวจปอดด้วยอ๋อตรวจปอดให้เป่าไอ้นี่ใช่ไหมที่พูดกันตะกี้คือให้เป่า
อืม
เป่าไอ้นี่ตรวจ
มันยาก
Hur mycket fick du bro?
ปอด
Va?
Hur mycket fick du?
Nej, de sa ingenting sånt, de bara sa.
Jag har också gjort det, jag har gjort det på skolan.
ที่ได้มาคืออะไร asthma เหรอ
Ja,
Jag kan få astma.
ja, men han har,
Av pollen.
de kallar det pollenastma, när du har bara pollen så kan det få lite, då liksom,
อ๋อเขาเรียกว่า
Jag kan få en sån här.
ไอ asthma pollen นะทุกคน
อร่อยมาก
แล้วก็ได้ยายังได้ยาอะไร หมอให้ยาอะไรมา Vilken medicin fick han
Bara pollen.
Och
อันนี้ medicin อะไร
Och så inhalator också man.
Ja, och den här.
แล้วก็ asthma แบบสเปรย์เหรออ๋อ
Ja, men det vet hon.
ที่หมอสั่งจ่ายอ่ะทุกคนที่หมอสั่งจ่ายให้ เป็นยาแก้แพ้แล้วก็เป็นยาพ่นของ asthma นั่นแหละ สองอย่างแต่ว่ายายังไม่ยังไปรับไม่ได้ เพิ่งสั่งจ่ายแล้วก็ยังไม่ได้เข้าระบบมั้ง
Mm.
อันนี้ไม่มีก้างข้างใน
ดูครับไม่มีก้างแต่ว่าอาจจะมี เผ็ดอยู่นะหยอง
Men
Ja.
mamma, du ska se han blåsa i rör och shit, det är så roligt. Att du får, om du blåser och får ett stopp, då blir det så här, men det blir som du ska tömma allting. Och så ska du bara fortsätta. Och hon bara första gången, fortsätt, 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 fortsätt.
มันยาก
มันยาก
Mm. Och så är det gott. Ja. Så gott, mamma.
ต้องเอาน้ำซุปหยอง อะไรเขาไม่กินไอ้เห็ดนะ
Ja.
แมทธิวต้องเอาน้ำซุปอีก ที่ตักให้อเล็กเพราะว่าถ้วยหม้อแกงนี่มันอยู่ไกลอเล็กนะทุกคน ไม่ใช่ว่าเราตักให้แค่อเล็กคนเดียวนะ คืออเล็กอยู่ไกลกว่าเพื่อนไง
Wow.
Trodde verkligen jag skulle få en hel meny gratis.
Det var det, 35 spänn för meny typ.
Och såแซ่บ Nemo.
โทรศัพท์ไม่มีแบตอะ
Det var varje dag, mamma.
วันไหนก็ต้องโทรศัพท์ต้องมีแบตเต็มตัวเองไปโรงเรียน เกิดอะไรสวีเดนมันไม่สงบเหมือนเมื่อก่อนหยอง
อืม
มันยิงกันตายฆ่ากันตายทุกวัน
ครับ
คือไม่ใช่คนสวีเดนไม่ใช่คนสวีเดนเลยทุกคน มันไม่ใช่เลย มันเป็นต่างด้าวที่เข้ามาแล้วก็ ทำลายประเทศเขาอะ แม่ก็แบบว่า ไม่ว่าแต่อเล็กหรือแมทธิวแหละ อย่างน้อยๆก็ต้องมีแบตเตอรี่โทรศัพท์
Vad
ย้ายสน็อกกโอม
Du måste ha batteri i mobilen.
<laughs> Alexander.
ต้องมีแบตในโทรศัพท์
Jag har alltid bett på min โทรศัพท์
พรุ่งนี้เขาจะประท้วงแรงงานจะประท้วง ดูว่าโรงเรียนอเล็กจะโดนหรือเปล่า ถ้าทำงานเนี่ยกับคอมมูนนี่ ถ้าทำงานกับคอมมูนนี่ก็คือประท้วงกันทุกคน แล้วเด็กนักเรียนก็จะไม่มีข้าวกินพรุ่งนี้เนาะเขาเริ่มประท้วงพรุ่งนี้น่ะ ประท้วง ขึ้นค่าแรงทุกคน นั่นแหละ
Det var inte bra.
แต่ว่า นักเรียนทุกคนที่ไม่ที่ พนักงานที่ทำอาหารให้นักเรียนที่โรงเรียนน่ะ คือเขาจะประท้วงกันไงทุกคนเสร็จแล้วเนี่ย นักเรียนก็จะไม่มีอาหารเนาะ แต่ว่าเขาก็จะให้ค่าอาหารของนักเรียน หัวหนึ่งเท่าไหร่ กี่โครน นู่นแหละ <laughs> เขาจะจ่ายวันไหนประท้วงเสร็จนู่นแหละ เขาถึงจะจ่ายให้ นักเรียน เพราะว่านักเรียนไม่มีอาหารกินไง รัฐบาลต้องรัฐบาลคอมมูนนั้นต้องรับผิดชอบ นั่นแหละ คอมมูนนั้นต้องรับผิดชอบ เขตเทศบาลนั้นต้องรับผิดชอบอำเภอนั้นต้องรับผิดชอบ ถ้ามีการประท้วงเกิดขึ้น เด็กนักเรียนไม่มีข้าวกิน ก็ต้องจ่ายเป็นค่าเงิน <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะประท้วงกันนานหรือเปล่าเนาะ
อืม
1 อาทิตย์2 อาทิตย์ค่าแรงอย่างน้อยๆก็ต้องได้อะประท้วงทีหนึ่งเขาต้องเสียเงินมากให้กับคนที่ประท้วงอะนะ
ใช่
คนที่เป็นสมาชิกนะ คนที่เป็นสมาชิกทำงานแล้วจ่ายค่าไอ้นี่ เออ นั่นแหละ ก็ดูว่าเป็นยังไง
อืม
คือที่พูดว่าสวีเดนมันไม่เหมือนเดิม คือมันไม่เหมือนเดิมจริง ๆ ทุกคน คือมันน่ากลัวมาก อย่างเช่นข่าวที่ พ่อกับลูก เดินเดินกันไปเฉยๆนี่เนาะ
อืม
ก็มีคนแบบเด็กวัยรุ่นอ่ะ มายิงพ่อตายต่อหน้าลูกอ่ะ คือเห็นข่าวแล้วแบบมีความรู้สึกว่ามันเศร้าใจจังอ่ะ
ครับ
Du kan stava det.
มันเศร้า ใจจังอ่ะคือ
Du kan stava det.
Var då?
Morot.
จริงๆประเทศสวีเดนเป็น
Skärholmen på Stockholm.
คนสวีเดนจริง ๆ อ่ะ คนเชื้อสายสวีเดน100%นะเขาเป็นคนน่ารักมากนะทุกคน
Mellan
นั่นแหละ
Stockholm och Södertälje. Alltså.
ก็
Långt från oss.
ตามนั้นทุกคนติดตามข่าวตลอดแหละ เป็นห่วงลูกด้วย เพราะว่าลูกก็วัยรุ่นไง แล้วเจอแบบนี้ทุกวันทุกวันเราก็ห่วงไง
Göteborg är massa, Malmö massa, här är massa.
ลูกไปโรงเรียนสองคนนะทุกคน นั่นแหละ เป็นไงอาหยอง หิวข้าว กินข้าวอิ่มไหม
อิ่มกับ
อืม กินไป เหลืออีกทุกคนวันนี้บอกว่า อาหารเมนูเดียวนะวันนี้ขี้เกียจเนาะวันไหนขี้เกียจแม่ก็ขี้เกียจนะ นั่นแหละ แหละทุกคนจ้ะก็ อิ่มจ้ะ เดี๋ยวฝากคลิปไว้ส่ำนี้จ้าพอกันไหมเนาะจ้ะทุกคนสบายดีสวัสดีบ๊ายบาย
Ja, bye bye.